สวัสดีครับ วันนี้ผมมาติดตั้งแอร์ไดกินตัวนี้ FTM 18 ก็คือ 18,000 BTU นะครับ วันนี้มาพูดกันในเรื่อง งานติดตั้งกันดีกว่า ผมเห็นมีหลายคนถามเข้ามาว่าติดตั้ง ขอราคาถูกๆ ขอราคาไม่สร้างบ้านผมขอพูดนิดนึงแล้วกันไอ้เรื่องตรงนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับต้นทุนของแต่ละร้านนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าไปเน้นของถูกเนี่ยแน่นอนว่าช่างเขาก็ต้อง แต่ละร้านมีต้นทุนที่ไม่เท่ากัน แต่ละร้านเขาก็ต้องพอเวลาลูกค้าไปกำหนดสเปคว่าต้องขอถูกเท่านั้นเท่านี้เนี่ยช่างแต่ละคนเนี่ย ด้วยความที่เขามีต้นทุนไม่เท่ากันเนี่ยเขาก็ต้อง ลดคอส ลดประหยัดของในการที่มาติดตั้งหน้างานนะครับผมเคยเจอบางทีสายไฟไม่ถึง 4 เมตรซะด้วยซ้ำต่อไปต้อง 4.55 จุดคือเขาก็ต้องใช้สายไฟเก่าไม่สามารถใช้สายไฟใหม่ได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับคอสแล้วก็ที่ลูกค้าตั้งให้ว่าต้องขอราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับทีนี้เวลาผมแนะนำอย่างนี้ถ้าลูกค้าต้องการจริงๆให้ดูที่วัตถุดิบในการติดตั้งว่าช่างคนนั้นน่ะ ใช้อุปกรณ์ได้มาตรฐานไหมอะไรยังไงอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่าเรามาขอราคาถูกๆนะครับ เดี๋ยววันนี้พาวันนี้ไปดูผมติดตั้งแอร์กันดีกว่า โอเคครับ